ตอนมาทำงานเนาะเจ้าเนาะ มีไอ้ตู้เสี่ยม ตู้เสี่ยมกับไอ้
สวัสด
สวัสด
แล้วก็หัวหมูสามอย่าง
สามอย่าง
เขาไม่มีครับ วางลูกหนูก็วางตรงนี้ มันมีสองตัว ทุ่งกวาวโฮมแลนด์
นี่บอกไปหมด
แค่นี้
สมมติถุงเปล่าแล้ว
สมมติถุงเปล่าหมู่ที่หนึ่งครับ
อะไรมารถเข็นมาด้วยน้ำบอก
มา ไปกับแปลงมามันมีหอยเท้านี่อยู่แล้วก็ลักน้ำมันไปแกร้อนหนึ่ง ครับ
แปลง
มีรอยเท้าเปื้อน เพราะว่า มันถังแกลลอนน้ำมันมันตกอยู่โน่นนะ แล้วจะมีสายเชื่อมร่วมอยู่นี่เส้นนึง
เป็นของของลุงใช่ไหม
ครับครับ
ลุงไปแจ้งไป เดี๋ยวขอเบอร์โทรลุง สุวิทย์
ครับ
เขียนอะไร
สุวิทย์วอยทอยอกำลังกัน
ปีมาป้าตอนกี่โมงก็เจ้าตอนที่ฮู้ว่า เครื่องมือหาย
เขาทำงาน
แปดโมงแล้วเจ้าจากนั้นก็แจ้งเจ้าของบ้านเพิ่นจะก็เจ้า มูลค่าของที่เสียหายไปนี่ประมาณสักเท่าใดนี่แม่
มันมัน
ประมาณหมื่นมีสามรายการนะเจ้าเนาะมีอย่างของก็เจ้า
ไอ้ จอกกระบะ กับลูกหมูหัวหมูน่ะ
เครื่องเจาะ
ไอ้ตู้เสียม
ตู้เชื่อมสามรายการนะเจ้าเนาะ
สามรายการสามอย่าง
เจ้า คาดว่าจะค้นแถวๆนี้ก็
คน ก็ กัน
เข้ามาตั้งหลังเนาะ
ขึ้นหัว ประตูหน้าปิดประตู ปิดประตูจะขึ้นห้อง
อ๋อประตูหน้านี่ปิดประตูหน้าบ้านนี่ปิดแต่ตั้งหลัง
ปิด ครับ ตั้งหลัง
เป็นหัวกระสูงเนาะ
เป็นหัวครับ
จะสูงแล้วเจ้า
พอหันห้อยตีนก็ขึ้นนะขึ้นหัว
เจ้าคาดว่ามากี่คนนี่เจ้า
มาสองคนนะ
มีสอง
ไอ้รถเกียงมา
เจ้า
น้อยอยู่
ถ้าเอารถยนต์มานี่ใส่ยมดแล้วเนาะ
เอาไปหมดละ ที่จะมีนักเกียร์
เจ้า
ไปเบอร์ เล่นด้วยกันไม่ไหว